ตอนเด็กๆครับผมเคยมีความฝันว่าเราอยากเป็นช่างตัดผม เพราะว่าเราก็เห็นนะแบบอยู่ในครอบครัว ซึ่งพ่อก็ไม่ได้เป็นช่างแต่ว่าเราก็ไปตัดผมแล้วก็ ไม่รู้นึกคึ้มอะไรก็อยากจะเป็นช่างตัดผมแต่นั่นคือเมื่อตอนพักป.1 ป.2 นะครับหลังจากนั้นก็เปลี่ยนความชอบไป งั้นวันนี้เราจะมาตัดผมกันครับ เพื่อให้สานฝันในสิ่งที่ผมอยากจะเป็นในตอนเด็กแต่เป็นแบบ Speedrun 7 วินาทีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับนี่สู่ช่องของเราครับอยู่กับเกม 7 Second Haircut Speedrun Edition นะครับ เป็นหนึ่งในเซตเกมที่เหมือนเขาจัดแพ็คขายแต่ว่าอันนี้ฟรีนะครับ เราจะได้เป็นช่างตัดผมนะครับตัดผมแบบรวดเร็วว่องไว7วินะครับ เพื่อต้องพยายาม สู้กับเศรษฐกิจอันโหดร้ายนะ เราต้องแบบว่าหาเงินจ่ายค่าเช่าที่อ่ะ ดูดิ นะเกมนี้อยู่ในWhat a Jam May 2021 นะครับก็เป็นเกมเข้าชิง น่าจะได้รางวัลไหมไม่รู้แค่เข้าแจมผมก็โอเคแล้วนะฮะ มาผมไม่เห็นปุ่ม full screen อะ มาตัดเลยแล้วกัน <coughs> สวัสดีอยู่ก็สู่ร้านตัดผม7วิ คลิกและลากเมาส์ซ้ายของคุณเพื่อตัดผมพยายามทำให้ดูใกล้เคียง กับภาพ ที่อยู่บนมุมขวาให้ได้มากที่สุด ยิ่งใกล้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เงินเยอะเท่านั้นเพราะคุณต้องใช้เงินนั้นในการจ่ายค่าเช่า คุณจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ตลอดทั้งสัปดาห์ไหมโชคดีนะจากเจษ เขาบอกว่าเจษเป็นคนสร้างนะ มาวันจันทร์ ลงกูจะไม่เหลือผมแล้ว
Hmm.
7วิมัน <laughs> เดียว โอ้ย
Yeah.
เพราะว่าผมแกหายไปเยอะกว่าที่แกต้องการนะ ใช่ไหมลุงถูกไหมโอเค
Hmm.
มันเถิกอะ ตอนนี้มีลูกค้าแค่2คนนะ มีอยู่2ทรง ถูกไหม ได้อยู่หมดวันแล้วฮะ เราต้องจ่าย75ใช่ไหมเรามี275โอเค ต่อไปฮะโอ้ ค่าเช่า150ลูกค้า5คน ผมหาย โอเคได้อยู่ หนูต้องตัดอะไรบ้างหนูต้องตัดอะไรบ้าง อันนี้ไม่เรียกผมมานะ มันเบี้ยวอ่ะ แต่เขาโอเคอยู่เนาะ อ่ะได้ไหมอ่ะไปคุณลูกค้าตัดเสร็จแล้วก็ไป ดูไม่เห็นผมมันทำให้มันไอ้นี่ไม่ได้อะ ไม่เข้าใจทำไม เดี๋ยวนะ ตอนนี้ได้มาจากค่าจ้างแล้วคุณสามารถเราอัปเกรดร้านให้คุณด้วยนิดหน่อยเพื่อหาเงินเพิ่มคุณสามารถย้อมผมให้ลูกค้าได้ถ้าเขาต้องการ แค่ใช้เมาส์ขวาแทนเมาส์ซ้ายในการลาก เลเตอร์ ไป150หาเรื่องให้กู อือ
Yeah.
โอเค อันนี้ย้อมอย่างเดียวไม่ต้องตัด
Yeah.
ย้อมไปก่อนไหมเดี๋ยวค่อยตัด โอเค
Yeah.
จะหมดเวลาแล้ว
Perfect.
เพียงนี้ย้อม ไป
Yeah.
เรียบร้อยโอเค รอบนี้225มีเงิน800โอเคได้ ต้องการ300นะ เราไม่ต้องการเทเลทับบี้ ห่วงเทเลทับบี้ขาดไปแล้ว
Yeah.
ส่งอะไรวะเนี่ย เจริญแล้ว ผมแหว่ง
Yeah.
นายไว้ผมยังไงอ่ะมันตัดที่นายอยากให้ตัดไม่ได้ <laughs> ขอโทษ แต่ผมบอก perfect อะ ไม่รู้เหมือนกันนะ300จ่ายไปนะครับ ก็จะเหลือ520 25โอเค ต่อไป700อะฮะอะไรวะ เอาผมก็แหม่เดียว เราไว้อะไรซะยาวขนาดนั้นน่ะ
Yeah.
อ่ะเกือบไก่เคียงนะฮะ
Perfect.
มันจะไม่ได้ตรง 100% อย่างเงี้ย มันเอียงนิดนึงอ่ะน่าจะจากภาพอ่ะ อันนี้ไว้สูงนิดนึงนะ ผมหาย5 วันแล้วเหรออะไรกันเนี่ยฮะไม่อยากจะพูดเลยแกมาอยู่มา5 วันแล้ว กูอยู่ได้ครับ เดี๋ยวจะไอ้ทรงแบบนี้ให้กูตัดแค่7 วิจริงอ่ะ นี่ตัด นี้ให้หมด โอ้เดี๋ยวนะ ตอนแรกมีแค่ผมบนนี่มีผมล่างแล้วด้วย
Yeah.
ถูกใช่ไหมอ๋อโอเค ได้เวลาจ่ายค่าเช่าต้องการเงินมากกว่านี้ให้เสีย เป็นไงล่ะบทกรนี้ ฮ่าฮ่า น่าจะต้องใช้หลายร้อยเลยแหละจากเจนะพยายามตั้งชื่อใหม่อยู่ ตอนนี้มี725นะจ่าย450นะ วันอาทิตย์แล้ว โอ้ เราต้องการอีกวันสัก200กว่าๆฮะ นะผมหายนิดหน่อยนะ อ้าวชี้หายแล้วหมด เหลือนั้นแทนแล้วกัน
Hmm.
มันตัดเกินน่ะ เฮ้ย
Yeah.
ผมหาย
Yeah.
โอเค โอ้ยแต่ไม่พอจ่ายไม่พอขาย25เอง ว่าถ้าไม่พลาดคนนั้นก็ไอ้นี่แล้วนะผ่านแล้วนะ คุณจ่ายค่าจ้างไม่ได้เอ้ยไม่ใช่จ่ายค่าเช่าไม่ได้ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่สำหรับ ช่างตัดผม เป็นเกมสั้นๆเร็วๆแล้วกันนะครับในเกมนี้ ใครอยากลอง speedrun เกมนี้ ก็ลองได้นะครับ สนุกดูหรรษาทีเดียวนะ ลองตัดผมดูฮะมันยากมากครับ ถ้ามันได้เล็มแล้วหลุดไปแล้วเนี่ยเอากลับมาไม่ได้แล้วนะ คุณจะสามารถอยู่ได้ครบ 7 วันไหม ลองดูกันได้นะครับ ลิงก์มาเล่นเกมอยู่ที่ description ครับ สำหรับวันนี้ ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรานะครับ อย่าลืมติดตามชมโซเชียลด้วย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitch หรือว่า Blue Sky นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็จะไปพูดไปบ่นไปคุยที่นั่นนะ ขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าคุณไปเล่นเกมพวกนี้ก็จะเป็นการสนับสนุน community ได้ดีมากนะครับ ส่วนถ้าคุณดูช่องผมแล้วชอบ ขอบคุณครับ กลับมาดูอีกบ่อยๆนะ ทุกวันอาทิตย์ก็จะมีเกมอินดี้เกมจาก Itch.io มานำเสนอกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ